สวัสดีค่ะคุณลูกค้าทุกท่าน วันนี้เข็มจะพามาชมแปลงที่ดิน ตำบลเขาพระ อำเภอเมือง จังหวัดนครนายกนะคะ เป็นที่ดินครุฑแดง แปลงเล็กๆ มีขนาด สี่ร้อยยี่สิบสี่ ตารางวาค่ะ แปลงนี้สวยมาก ที่ดินพัฒนาแล้วถมดินให้เรียบร้อย มีรั้วให้ทั้งหมดสามด้าน เหลือด้านหน้าไว้เพื่อให้เจ้าของใหม่มาเลือกว่าจะเป็นรั้วลวดหนามหรือรั้วคาวบอย เข็มพร้อมทำรั้วด้านหน้าให้นะคะ ตรงนี้คือเพื่อนบ้านค่ะ เพื่อนบ้านด้านข้าง เพื่อนบ้านด้านหลังหลังรั้วตรงนี้นะคะ ก็มีเพื่อนบ้านอีกหนึ่งหลัง ตรงนี้ค่ะ มีรั้วให้เรียบร้อย ด้านข้างตรงนี้ก็มีเพื่อนบ้านค่ะ และด้านหน้าของแปลงนะคะ จะเป็นที่นาซึ่งตอนนี้เขาได้หว่านข้าวเรียบร้อยแล้ว อีกประมาณสักสองอาทิตย์เราก็จะเห็นข้าวขึ้นเขียวขจีแล้วค่ะ แล้วถ้าช่วงฝนตกใหม่ๆนะคะ ภูเขาเทือกนี้จะสวยมาก จะเต็มไปด้วยเมฆหมอก ตรงนี้เลยค่ะ แล้วภูเขาเทือกนี้นะคะ ถ้าช่วงหน้าฝน ถ้าเรามีกล้องส่องทางไกลนะคะ เราจะส่องไปแล้วเราจะมองเห็นน้ำตกเขาน้ำโจนเลยค่ะ ใกล้ๆกันเลย ที่ดินตรงนี้ห่างจากอ่างเก็บน้ำห้วยปรือประมาณ สามกิโลเมตร ห่างจากภูตะลึงรีสอร์ท ขอโทษค่ะ ภูคาเฟ่ภูตะลึง ประมาณ สามกิโลเมตร ตรงนี้คือเพื่อนบ้านของเรานะคะ ไม่เปลี่ยว ที่ดินตรงนี้สาธารณูปโภคครบนะคะ น้ำไฟ อินเทอร์เน็ต มีพร้อมค่ะ เพื่อนบ้านน่ารักทุกคน ส่วนมากจะเป็นข้าราชการค่ะ ด้านข้างของที่ดินตรงนี้ ถ้าท่านลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อเข็มได้นะคะ ศูนย์ เก้า แปด ห้า หก เก้า สาม ห้า แปด สาม ค่ะ อยากให้มาชมที่ดินก่อน ถ้าถูกใจเรามาคุยต่อรองราคากันอีกครั้งได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ